สวัสดีครับนั้นวันนี้ครับเราจะพาไปงานเวสป้ากัน ซึ่งเป็นงานเปิดตัวรถ 4 รุ่นพร้อมพรีเซนเตอร์ 4 คน
โอ้โห ขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกครั้งนะคะต้อนรับคุณนายนภัสสวัสดีค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณโบกี้ไลอ้อนของเราด้วยนะคะสองหนุ่มสุดฮอตของเรามาแล้วนะคะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับคุณไบรท์และคุณวินค่ะ มาในคอลเลคชัน Sand and Sea กับรุ่น LX Sand Edition และ SC Edition นะคะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่หน้างานนะครับ เปิดตัวรถจักรยานยนต์ซึ่งเป็นการเปิดแบบกลางปีหน้าฝนเนาะนะครับเปิดพรีเซนเตอร์ 4 คนที่ระบือรือลั่นที่สุดครับในงานเวสป้าวันนี้นะครับ 4 คนที่มาวันนี้นะครับมีไบรท์วินนะครับมีโบกี้ไลอ้อน และมีนายนภัทรนะครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศในงานกันพร้อมในคลิปนี้นะครับตามไปดู เข้าไปยังไงเนี่ยเดี๋ยวนะถึงจะแบบว่าบัตร VIP ก็ตามคือตอนนี้วันนี้เขาเนรมิตห้างเอ็มควอเทียร์นะครับที่ลานตรงกลางเนี่ยข้างในทั้งหมดเราอยู่หน้างานนะครับแฟนคลับมารอเต็มเลยนะครับอย่างที่บอกกันวันนี้มีทั้งศิลปินดารามาโชว์มีแฟชั่นโชว์ครับแล้วก็เห็นว่าจะมี photo section ให้ด้วยวันนี้รับเชิญครับเขาบอกว่าเขาจะยกหาดทรายมาไว้ข้างในด้วย แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นบรรยากาศแบบ Italian coastline นี่แต่งตัวเป็นกิมมิคให้ดูซึ่ง ตามธีมเขาเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปในงานกันนะแต่ตอนนี้หาทางเข้าให้เจอก่อนว่า register ตรงไหนเนาะบัตรมีแต่หาทางเข้าไม่เจอ บอกว่าเราเจอคุณบุญรอดอีกแล้วนะ งานนี้เราก็เจอเนาะเขาถูกเชิญมาในงานนี้เหมือนกันนะครับนี่หาทางเข้าเหมือนผมเลย รอเนาะตอน photo section เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเราจะมีโอกาสได้ถ่ายรูปกับพรีเซนเตอร์ทั้ง 4 คนนะครับที่มาเป็น brand ambassador ของงานนี้หรือเปล่า แต่ถ้ามีนะเดี๋ยวจะไปฉกฉวยมาว่าจะพาไปแบบใกล้ชิด แต่ถ้ามันไม่มีครับก็ถ่ายไกลๆแล้วกันเนาะพร้อมไหมครับ ถึงหน้าทางเข้าแล้ว เราจะเข้าไปสู่บรรยากาศเมื่อกี้คอนเซ็ปต์ข้างหน้าเป็น sea sand เนาะแล้วก็เป็นเวสป้าเราไปต่อเดี๋ยวเข้างานก่อน จริงๆ ตอนนี้จะบอกว่าเราอยู่ในงานนะครับ ฝั่งนี้คือพันธมิตรของผมเองนะครับเขาก็มานั่งหาอะไรกินเพราะเขาปิดโซนเนี้ยไว้ให้เราโดยเฉพาะพิเศษนะครับ เพื่อมอมเมาเหล่าบรรดาแขกนะครับแต่ว่าโซนด้านในนะครับก็จะเขาจะเนรมิตเป็นแคทวอล์กเห็นเขาตั้งเก้าอี้แล้วแสดงว่าเดี๋ยวเขาจะให้เดินแบบมาทางนี้ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นโซนแบบนั่งชิลนะครับ มีร้านอาหาร มีรถ มีสิ่งมึนเมานะครับ เราก็เจอพวกเซเลบเยอะแยะไปหมดเลย เนี่ยเดี๋ยวอยู่ข้างในจะแอบเดินไปถ่ายรูปกับเขาหน่อยนะครับ วันนี้เจอบุญรอดอีกแล้ว จากคลิปที่แล้วไม่รู้เขาจำเขาลืมเราไปแล้วแหละ เขาคงลืมเราไปแล้ว แต่เดี๋ยวจะไปเดินดูข้างในก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอดูครับว่าเวลาเขามีกิจกรรมอ่ะถ้าตรงไหนใกล้ชิดได้เดี๋ยวเราจะแอบไปใกล้ชิด inside ถ่ายกับเนี่ยเซเลบวันนี้ที่อยากได้มากๆนะจะให้ดูครับว่าจริงๆแล้วอ่ะระหว่างทางที่เดินมาเนาะเขาก็จะเนรมิตเป็นเกมเป็นร้านเป็นบูธนะครับแล้วความรู้สึกคือเดินอยู่ข้างหน้าตัวพระเอกคือเนี่ยไม่รู้ว่าจะเปิดตัวใหม่เนี่ยใช่พวกนี้หรือเปล่าเพราะสไตล์การคุมๆแบบนี้จะเป็นสไตล์ของเวสป้านะครับแล้วก็พอมายืนประตูตรงนี้ปั๊บโอ้ความรู้สึกแบบเฮ้ยเหมือนเขามีแฟนคลับศิลปินอยู่ข้างหน้า <laughs> ความรู้สึกแบบเฮ้ยแอบเป็นเซเลบเบาๆอะไรอย่างเงี้ยเออมีด้วยมีด้วย เดี๋ยวข้ามไปดูฝั่งนู้นกัน เดี๋ยวเราจะไปประจำตรงอันนี้แล้วนะ ตรงจุดของเราแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านมอโซ่นะครับ ตอนนี้เนี่ยทุกคนเริ่มประจำที่นะครับ ถ้ามองไปด้านหลังเนี่ยจะอุดมไปด้วยเซเลบและศิลปินนะครับ ดาราต่างๆนั้นนั่งประจำที่ในการดูแฟชั่นโชว์มากทำเลที่ได้คือดีมาก มีอาหารเสิร์ฟครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเราอยู่ในลายใกล้ทางเดินที่แบบเห็นชัดอะว่าแบบสมมติถ้ามีนายแบบนางแบบเดินในเต็นท์แฟชั่นเนี่ยเราเห็นชัดมากนะครับนั่นแหละแต่เสียอย่างเดียวก็คือว่าเรามานั่งลุ้นกันนะครับ ว่าวันนี้ฟ้าฝนจะเป็นใจหรือเปล่า แต่พยากรณ์อากาศบอกว่าจะไม่ขอให้ฝนไม่ตก
หลาย ๆ คนอยากจะรู้ว่าวันนี้เนี่ยมีเซอร์ไพรส์อะไรมาฝากพวกเรากันบ้างคะ
ก็จริงๆ วันนี้มีตั้งแต่เปิดแคมเปญใหม่นะคะ แล้วก็มีในเรื่องของคอนเซ็ปต์ใหม่ Vespisty วันนี้ก็มีตัวแทนของคนรุ่นใหม่ 4 คนนะคะที่เป็นไอดอลที่เรารู้สึกว่าเราขอเรียกว่าเป็น Friends of Vespa ละกันค่ะ
เดี๋ยวเรามาพบกับคนแรกกันเลยดีไหมคะ โอ้โห ขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกครั้งนะคะต้อนรับคุณนายนภัทรสวัสดีค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณโบกี้ไลอ้อนของเราด้วยนะคะ Friend of Vespa คนที่สองของเราสวัสดีค่ะ สองหนุ่มสุดฮอตของเรามาแล้วนะคะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับคุณไบรท์และคุณวินค่ะ มาในคอลเลคชัน Sand and Sea กับรุ่น LX Sand Edition และ SC Edition นะคะ สวัสดีค่ะ
จะบอกว่าจบงานแล้วนะครับ ก็คือมันเป็นแฟชั่นโชว์ที่เป็นแบบเหมือนกับเขาขี่มอเตอร์ไซค์ครับไม่ใช่การเดิน คือขี่ก่อนแล้วค่อยเดิน เพราะฉะนั้นบางทีแบบอย่างเมื่อกี้โบกี้ไลอ้อนมาคือวู้เห็นแต่เอว คือไม่ทันจับภาพอะไรไม่ทันเลย เนื่องจากว่าเร็วมากนะเดี๋ยวไป slow ภาพเอา แต่ว่ามีน้องตากล้องเขาจับภาพอยู่นะครับ ตอนนี้บรรดาแบบเราเซเลบก็เริ่มสลายโตนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือแต่คนที่เป็นพวกขี้เมาอย่างผมเนี่ยคือรอแบบ after party อยู่ เราก็จะ after party ไปเรื่อยเดี๋ยวเราไปเดินดูครับว่าหลังจากในงานเมื่อกี้นี่คนแบบกรี๊ดกร๊าดเยอะมากนะ เพราะว่าแบบแฟนคลับเขามารอคับคลั่งมากคือเราเห็นใครแต่งตัวเด่นๆนะครับ เราก็คิดว่าเขาน่าจะเป็นเซเลบแหละ เราก็พยายามแบบไปถ่ายรูปเก็บภาพให้นะครับ คนนี้คนนี้ สวัสดีครับ ขอถ่ายด้วยหน่อยนะครับ เจอกันรอบสองแล้วเนาะ ครับ คือเราจะบอกว่าเราเจออย่างที่บอกครับ คุณบุญรอดเราเจอเขาสองครั้งแล้วนะครับ งานที่แล้วก็เจอเนาะนี่เรากำลังเดินอยู่ว่าเขามีอะไรบ้าง จะบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยแฟนคลับกรี๊ดดังมาก ดังแบบว่าจากที่แฟนคลับอยู่แบบตรงแบบทางเข้าใช่ปะแต่ดังขนาดไหนคือดังไปถึงข้างหน้าเวทีเลยครับ เวลาแบบศิลปินทำอะไรแล้วแอบมาดูเกิดอะไรขึ้น นี่เหมือนเราเป็นเซเลบเราไปยืนตรงนั้น ถึงแม้เราจะเป็นแค่เซเลบก็ตาม นายนภัทรอยู่นี่ ต้องไม่ได้แล้วแหละต้องถ่ายอะไรครับ เพราะว่าเพิ่งเห็น เมื่อกี้นี้คนในกลุ่มเราบอกว่าเฮ้ย น้องนายไปแล้วน้องนายอยู่นี่นะครับ คือตอนนี้สื่อมวลชนจับจ้องมากเพราะว่าน้องนายกำลังสัมภาษณ์นะครับที่backdrop ของเวสป้าจริงๆเวลาเราทำอีเวนต์ทางการตลาดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่เราสามารถเรียกสื่อมวลชนมาทำข่าว แล้วก็กระพือข่าวอีเวนต์ไปได้ด้วยนะครับ ขอแอบไปดูข้างหน้าหน่อยไม่รู้ฝ่าไปได้เปล่าครับ ว่าแบบใครสัมภาษณ์อยู่คือตอนนี้เซเลบเขาไปถ่ายรูปตรงข้างหน้ากันอยู่นะครับที่เป็น backdrop แต่ว่าเราจะไปถ่ายเราก็ไม่กล้าเราเขิน นะครับเหมือนเป็นจัดเป็น display รถนะครับ แล้วก็แบบมีตราเวสป้าแล้วก็ไปถ่ายรูปกันอยู่
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอ จังหวะเธอยิ้ม จังหวะเธอเขินมันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิม
เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปข้างหน้านะครับ เพราะว่าเหตุที่ move ได้เพราะร้านมาโซ่เขาจะปิดไงคือเหล้าหมดเราไปหากินต่อข้างหน้าคือจบงานเนี่ยครับบรรดาเหล่าเซเลบอะไรต่างๆเขาก็ให้สัมภาษณ์เรียบร้อยแล้ว ก็จะถึงคิวนะครับที่เป็น after party คือมีบูธดีเจอยู่ข้างหน้า แล้วก็มีอาหารและเครื่องดื่มอยู่ข้างหน้า ซึ่งเราจะไปที่นั่นครับ คือเนี่ยคือวัตถุประสงค์หลักที่มาร่วมงาน เรื่องงานแบบเป็นทางการอะไรไม่เกี่ยวเลย ไม่สนใจนะคือสนใจตรงนี้ ก็สำหรับวันนี้นะครับงานสนุกมากงานดีมากครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยจะขอตัวไป drink ก่อนนะครับ ซึ่งเป็นภารกิจหลักในทุกๆคลิปอยู่แล้ว อย่าถามว่าเมาไหม บอกเลยว่ามาก เนี่ยเขา เสิร์ฟกันอยู่ตรงนี้เห็นไหมเอสเอ